เป็นพุทธรูปที่ มีภาพประกอบด้านหลังก็จะเป็นภาพปูนปั้น ที่มีลักษณะ ที่มีความ สวยงาม ของพุทธศิลป์ใน การสร้าง มี การทำได้ละเอียด ของ วัด ที่มีความ สวยงาม ความ ละเอียด ความเป็น พุทธะ เป็นพุทธะ ศิลปะที่ โดดเด่น ก็สวยงาม ของพุทธศิลป์ของวัดภูฏาน ที่ละเอียด สวยงามของการสร้าง เป็นภาพส่วนมากก็จะเป็น ปูนปั้นแต่ว่านี่เป็น ภาพนูน ภาพนูน ปูน ความ สวยงาม ของพุทธศิลป์ การ แกะการปั้น สีสันสดสวย ของศิลปะ ของภูฏาน ประเทศก็น่าอยู่ภูฏาน มีพระราชาที่ทรงธรรม
Şimdi
แกะการสร้างสวยงาม เป็นวัดที่โดดเด่นใน ความละเอียดของการ ปูนปั้นปกติก็จะเป็นภาพวาดแต่ว่านี่เป็นปูนปั้น
谢谢。